สวัสดีค่ะ เลี้ยงลูก3ภาษากับหม่าม้าเจนนิเฟอร์ก็กลับมาอีกครั้งนะคะใน episode นี้ อย่างที่บอกไปคราวที่แล้วนะคะ ว่าคลิปนี้เฟอร์จะมาบอกถึงประโยชน์ 10 ข้อของการที่เรารู้2ภาษาหรือมากกว่านั้นค่ะ ข้อ 1 เพิ่มพลังสมองค่ะ การเป็นเด็ก2ภาษาเนี่ยทำให้สมองของเด็กพัฒนาทักษะในหลาย ๆ ด้านนะคะ เช่น การควบคุมสมาธิ การแก้ปัญหา หรือแม้แต่ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะการพูด2ภาษาได้เนี่ยจะส่งเสริมให้เด็กคิดนอกกรอบเป็นค่ะ นอกจากนี้ยังปรับปรุงความจำด้วยนะคะ มีประโยชน์เมื่อเวลาไปช้อปปิ้งและเวลาเราจะต้องจดจำชื่อผู้คนค่ะ ข้อ 2 นะคะทำให้เด็กมีความได้เปรียบทางวิชาการค่ะ มีการศึกษาหลาย ๆ ที่แล้วก็มีงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ที่เขาบอกว่าเด็ก2ภาษาจะมีประสิทธิภาพสูงกว่าเด็กที่พูดได้ภาษาเดียวในหลาย ๆ วิชาค่ะ อิทธิพลของการใช้2ภาษาสามารถช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางการศึกษาของเด็ก ๆ ได้ค่ะ สามารถช่วยส่งเสริมทักษะการเข้าสังคม การรู้หนังสือ และทักษะทางอารมณ์ที่จะมีผลเชิงบวกไปในอีกหลายปีข้างหน้าของชีวิตของพวกเขาเลยนะคะ ข้อ 3 นะคะ การเพิ่มความรับรู้ของวัฒนธรรมอื่น การเป็นเด็ก2ภาษาก็เหมือนกับการที่เราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีประเพณี ความคิดและมุมมองที่หลากหลายจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันค่ะ แต่ก็แน่นอนนะคะ ต่อให้เด็กไม่รู้2ภาษาก็สามารถเรียนรู้วัฒนธรรมอื่นได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าคุณรู้ภาษาที่2หรือภาษาที่3เนี่ยทำให้เด็กมีประสบการณ์ที่เหมือนจริงมากขึ้นค่ะ ข้อ 4 ทำให้การเดินทางมันง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นด้วยนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเป็นนักเดินทางไกลแล้วก็การรู้2ภาษา3ภาษาเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะว่าคุณจะเดินทางกับลูกๆได้โดยไม่ต้องมีปัญหาอุปสรรคทั้งเรื่องภาษาเลยค่ะ แล้วคุณก็สามารถมีประสบการณ์จริงเหมือนคนท้องถิ่นได้ สามารถหาเพื่อนเพิ่มในระหว่างการเดินทางได้ แล้วการที่เราจะรู้ว่าเอ๊ะจะกินอะไรดีโดยไม่ต้องไปดูรูปหรือว่าชี้รูปในเมนู หรือว่าถามทางเวลาเราหลงทางก็เป็นโบนัสเช่นเดียวกันค่ะ ประสบการณ์ตรงนะคะ ตอนไปเที่ยวฝรั่งเศสกับสามี ซึ่งสามีก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเราหลงทางเราก็ต้องการหาคาฟูนะคะ เพื่อที่จะซื้อของมาไว้ที่โรงแรม จะถามคนฝรั่งเศสก็พูดไม่เป็นนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เฟอร์ทำได้คือมองหาคนจีนค่ะ เห็นคนหน้าเอเชียปุ๊บ วิ่งเข้าหาแล้วก็ถามว่าคุณพูดภาษาจีนกลางได้ไหม โชคดีมากค่ะ ที่เฟอร์หาคนจีนเจอ แล้วก็เลยถามทางเป็นภาษาจีน แล้วเขาก็ตอบมาค่ะว่าคาฟูอยู่ตรงไหน ก็เลยรอดไปค่ะ ข้อ 5 นะคะ ปรับปรุงการแข่งขันในตลาดแรงงานค่ะ เพราะว่าถ้าคนรู้มากกว่า1ภาษาเนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสในการหางานทำที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบริษัทที่มีออฟฟิศ international นะคะ หรือว่ามีออฟฟิศอยู่ในหลาย ๆ ประเทศนะคะ เขาก็จะพิจารณาว่าคุณพูดภาษาที่2 ภาษาที่3 ได้หรือเปล่า สามารถสื่อสารกับลูกค้าของเขาได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกเช่นกันค่ะ ข้อ 6 นะคะ สามารถเรียนรู้ภาษาที่ 3 ภาษาที่ 4 ได้ง่ายขึ้นค่ะ การเป็นเด็กรู้ 2 ภาษาจะทำให้เด็กๆไตร่ตรองเรื่องภาษาได้ดีขึ้นนะคะ เด็กๆจะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นค่ะ เกี่ยวกับวิธีการทำงานของแต่ละภาษาควบคู่ไปกับประสบการณ์ที่เด็กๆมีค่ะ ดูจากตัวอย่างพระราชินีอลิซาเบธที่ 1 ของอังกฤษนะคะ พระองค์สามารถตรัสได้ 7 ภาษาเป็นอย่างต่ำค่ะ ข้อ 7 นะคะ คุณสามารถเลี้ยงลูกให้เป็นเด็ก 2 ภาษาได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากภาษาที่บ้านแตกต่างจากภาษาที่ใช้ในโรงเรียนนะคะ แต่ถ้าตัวคุณพ่อคุณแม่เองเพิ่งเรียนรู้ภาษาที่ 2 เพิ่มเติมนะคะ ก็เป็นเวลาที่ดีค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่จะสอนลูกไปด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าเราเรียนไปสอนลูกไปในเวลาเดียวกันนี่แหละค่ะ ข้อ 8 นะคะ เด็กๆจะมีอายุสมองที่ยาวนานขึ้นค่ะ เพราะว่าผลการศึกษาหลายๆชิ้นและผลการวิจัยจากหลายๆที่นะคะ ออกมายอมรับว่าการที่เป็นคนรู้2ภาษาหรือ3ภาษาขึ้นไปเนี่ย สามารถชะลออายุของสมองได้ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ยาวขึ้นด้วย แถมยังดีเลย์การเกิดโรคทางสมอง เช่น โรคอัลไซเมอร์ หรือว่าโรคความจำเสื่อม โรคสมองเสื่อมด้วยนะคะ สามารถชะลอได้ยาวนานถึง 5 ปีเลยเชียวนะคะ ข้อ 9 ปรับปรุงชีวิตทางสังคมค่ะ เพราะการพูดได้2ภาษาจะเปิดโอกาสใหม่ๆในสังคมให้กับเด็กๆได้ค่ะ แถมยังสามารถพัฒนาทักษะและความมั่นใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ยิ่งเด็กเข้าใจภาษามากแค่ไหน เด็กก็จะยิ่งมีการสนทนาได้มากยิ่งขึ้นแค่นั้นค่ะ มันจะทำให้เด็กๆมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามค่ะ ข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ มันทำให้เด็กๆดูน่าสนใจขึ้นค่ะ เวลาคุณพ่อคุณแม่คุยกับคนอื่นว่าลูกฉันสามารถพูดได้ภาษาที่ 1 ภาษาที่ 2 หรือภาษาที่ 3 เนี่ย คุณแม่กับคุณพ่อก็มีความภูมิใจใช่ไหมคะ ในตัวเด็กก็เหมือนกันค่ะ เวลาเขาไปบอกคนอื่น ว่าเขาสามารถพูดภาษาที่ 1 ภาษาที่ 2 ภาษาที่ 3 ได้เนี่ย เขาก็จะมีความภาคภูมิใจค่ะ สรุปว่าข้อ 10 ก็คือ ดีต่อใจคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วนะคะ ว่าประโยชน์ 10 ข้อของการเป็นเด็กรู้ 2 ภาษาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจและจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณพ่อคุณแม่ ช่วยส่งเสริมให้น้องๆ หรือตัวเล็กที่บ้านเนี่ยเป็นเด็ก2ภาษา3ภาษากันเยอะๆนะคะ ทำไมหนูคิดว่าหนูจะได้ดูปีเตอร์แรบบิทก่อนนอนคะ
เพราะว่าฟันไหล
หมายถึงว่าหนูดูปีเตอร์แรบบิทแล้วฝันร้ายเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องดูสิ
ดูค่ะ
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าอะไรคะ
เมื่อกี้ดูปีเตอร์ไว้เสร็จแล้ว ดูเสร็จแล้วค่อยมาฝันไหล
สรุปว่าดูปีเตอร์แรบบิทแล้วไม่ฝันร้าย
ใช่ค่ะ
แล้วสรุปว่าหนูต้องดูปีเตอร์แรบบิทก่อนหรือว่าตื่นแล้วค่อยดู
ดูปีเตอร์ว่า เสร็จแล้วค่อยนอนโอเคได้
ถามดีๆค่ะ
จุปิเตอร์เสร็จแล้วควายหน่อย
ได้อะไรคะ
ได้ไหมคะ
มาม่าคิดก่อน โอเค ถ้าหนูเป็นเด็กดี มาม่าจะให้ดูก่อนนอน แต่ถ้าหนูเป็นเด็กดื้อ
แล้วมาจะดู
ก็ต้องดูก่อนไง ถ้าหนูเป็นเด็กดื้อมาม่าก็ไม่ให้ดูก่อนนอนไงเข้าใจไหมคะ
ดูค่ะ ดูค่ะ
แต่หนูเข้าใจไหมคะ
ได้ค่ะ
สำหรับคลิปหน้าเฟอร์จะมาบอกวิธีนะคะ ว่ามีวิธีใดบ้าง ในการที่เราจะสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษาค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ถ้าชอบช่วยกด subscribe ช่วยกดแชร์ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ